สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการคนหลงครัว วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำเค้กโดนัทหน้าช็อกโกแลตกันค่ะ ซึ่งตัวเนื้อเค้กนะคะ เราจะพาทำเนื้อสปันจ์ซึ่งมีวิธีทำที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปเลย เป็นไงบ้างคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย